To hear right back from you, Conversations in my head got me conflicted with what you said. I tend to second guess myself, like, too much. Cause I think. นนี้ก็จะเป็นสาย Apple Watch สีเงินขนาด44มิเมเพราะว่าผมซื้อ Apple Watch สีเงินมา Always seems to make my day. Conversations in my head got me conflicted with what you said. I tend to second guess myself, like, too much because I think. ชิ้นี้จะเป็นถาดโปูนไว้ใส่ของผมเลือกม,มาเป็นถาดที่มีลายเพื่อที่ว่าตัวของผมจะได้ดูมีลุงเล่นมากขึ้นส่วนขนาดของถาดก็ประมาณ18 9เซนเป็นถาดแบบยาว นังสือเล่มนี้ก็จะเป็นคู่มือพิชิตข้อสอบแพทเภาษาเกาหลีผมซื้อมาก็เอามาเตรียมตัวสอบโทปิกแล้วก็เตรียมสอบเข้ามหาลัยส่วนเนื้อาหาในหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบสามากกว่าแล้วก็จะมีทริคเสริมจากโจทย์นิดหน่อยครับ ิ้นนี้ก็จะเป็นเซ็ตแหวน3มวงเป็นแหวนเงินทั้งหมดก็จะเป็นแหวนแฟชั่นไว้ใส่ตกแต่งออกไปนู่นไปนี่ได้ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวอย่างใส่แต่ละวงนะครับก็จะประมาณนี้ทีน,นี้ก็จะเป็นต่างหูแบบนีบสีเงินขนาด12 mm <S <S มิลิเมตรอันนี้ก็จะเป็น สังหูที่ซื้อมามีโอได้มีโอกาสเอามาใช้ก็เลยถามมาให้ดูกานว่าเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นแบบนี้ชิ้นนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีพื้นผมซื้อมาเป็นสีกรมแขนยาวแล้วก็ใส่แอลเนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างบางแต่ว่าใส่สบาย พอเสื้อโดนแดดสีก็จะมีความสว่างมากขึ้นจากสีเดิมตอนที่ไม่โดนแดดงั้นสหรบคลิป u n b o x ก n ิ่คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ Look upon your face.